ค่ะนี่คือน้องเบบี้ทีนโอ้น่ารักมากเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้ดูเลย น่ารักแค่ไหนเดี๋ยวให้ดู ถ้าจะรักแค่ไหนก็ แค่นั้นเพราะตาน้องสวยมากแล้วเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูกล่องโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราให้ดูกล่องแป๊บ แป๊บหนึ่งนะ กล่องกล่องกล่องแล้วก็กล่องกล่องกล่อง นี่นะทุกคนคือ นี่นะ ทุกคนนี่คือกล่อง นี่คือกล่องนี่คือข้างกล่อง เราอะ อยากได้ตัวนี้มาก นี่ เราอยากได้ตัวนี้ แล้วมันก็ได้เฉย ลุงอะซื้อให้เป็นพันกว่าบาทอะ ใครใครคิดว่า ใครคิดว่า มันถูกกดหนึ่ง ไม่ถูกกดสอง